อือหือ นี่ครับผม อย่าหล่อแหล่ตัว โอ้ย ข้าวโพดหวานครับผม นี่ เบิ่ง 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 พี่น้องเบิ่ง ข้าวโพดหวานครับนี่ เฮ้ย เฮ้ย สีมาแล้วครับผม นี่ ข้าวโพดหวานครับผม ผมว่าตัวหัวแตกบ่ ข้าวโพดหวานมึง นี่ครับ ตัวที่ห้าเขาก็อีตัวใหญ่แต่พี่น้องบัดนี้ <laughs> พี่น้องเบิ่ง บักใหญ่ครับ ตัวที่ห้าเนี่ย โอ้ย เจ้าภาพมาครับผม นี่ครับผม เจ้าภาพมา พ่อพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อแลง 4 โมงนะครับเนาะ คนล่าหนูมาค่ำครับมื้อนี้ กลับมา 20 หลังพี่น้อง ถ้าใส่เบิดบ่ครับ มาเบิ่งว่าสิเป็นจังไดนะครับ หมายนี่ ก็ไถนามาไฮ่นามาล้อมหมดแล้วครับผม ย่างเบิ่งก็พอมีฮอยกัดฮอยขี้ไม้อยู่ครับผม แต่ว่าสิมีโตบ่มีโต เดี๋ยวเบิ่งกันอีกเทื่อนึงครับผมว่าสิหมานบ่เนาะครับเนาะ ไปครับ บ่เสียเวลา ลุยกันเลยครับพี่น้อง ครับผม สภาพหมายคนล่าหนูเป็นซี้ครับผม เดี๋ยวก็สิใส่แปลงนี่ กวดไปแปลงหั่นไปหั่นครับผม กับ 20 หลังครับ เบิ่งดู สิพอใส่ หมายสิพอใส่บ่ <laughs> กับสิพอใส่บ่นะครับ สิมีโตบ่นะครับ หา มีฮ่องฮอยใส่บ่นะครับเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลยครับพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮา ค่ำแล้วเด้ เดี๋ยวสิบ่แล้วครับผม นี่นะครับผมพี่น้อง หมายเป็นซี้นะครับ ผมก็บ่เห็นฮอยคุ้ยเขี่ยมันครับนี่ ขี้มันเป็นจังซี่ครับเนาะ ก็บ่เก่าปานใดครับผม ก็มีร่องรอยการคุ้ยเขี่ยอยู่นะครับเนาะ นี่ครับ ออกมาทางพุ้นนะ พุ้นครับ คนล่าหนูไปใส่ไว้นี่หลังหนึ่งครับผม นี่ฮอยมันขุดกินอยู่ครับผม ใหม่ๆครับเนาะ นี่ครับ พี่น้องเบิ่ง ขี้เก่าก็มีครับ บักใหญ่นะครับ เฮาก็สิเบิ่งครับว่าสิมีโตมากินบ่นะครับเนาะ สิเป็นจังได๋ สิหมานบ่หมานครับเช้านี้ ค่ำแล้วครับผม เรียกหมายบ่ได้ครับ <laughs> ครับ ไปเลาะทางบ่ได้นะครับ สิไปซ้ำเก่าจังได๋ อยู่ฝั่งพุ้นมันสูบน้ำเข้านะครับเนาะ เฮาเลยมาใส่ฝั่งพี้ครับ คิดว่าหนูอยู่ในป่าพี้อยู่ครับผม แล้วก็จังได๋เฮาค่อยเบิ่งกันว่าสิเป็นจังได๋นะครับเนาะ นี่ครับ สภาพหมายนะ ใส่หม่องนี้ไปฮอดต้นไม้หั่นแหละครับ แล้วก็สิขวมไปคูสา แล้วก็ใส่ป่านี่ครับผม นี่ครับ แค่นี้แหละครับผม 20 หลัง เบิ่งครับว่าสิมีโตบ่ครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ เป็นกำลังใจคนล่าหนูนะครับเด้อ <laughs> ไปครับผม ลุ้นกันครับผม นี่หลังแรกครับผม ใส่แล้วได้ถ่ายเบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ หลังแรกเฮา ผมพี่น้อง ผมใส่ไว้นี่ครับผม นี่ นี่ครับ นี่ครับ เพราะว่ามันหากินทางนี้ครับผม เห็นฮอยมันหากินครับ ฮอยกอดเมื่อคืนนี่ครับ นี่ครับ นี่ยังบ่เหี่ยวเลยครับ นี่ บ่ นี่ครับ ฮอยขุดหัวแห้วกินพี่น้อง นี่ครับ มีขี้อยู่นะครับ ขี้เก่าใหม่ๆปนกันครับนี่พี่น้อง นี่ครับ ตัวงามๆครับนี่ ฮอยมาพี้นะครับเด้อ นี่ นี่ครับ เห็นบ่ นี่ครับ ฮอยมันออกมาทางนี้ครับ เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวผมจะไปใส่ดักทางพุ้นจักอันหนึ่งครับผม กันมันไว้นะครับเนาะ กันมันไว้นะครับเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับผม นี่ครับ สไตล์ใส่กับคนล่าหนูก็คือ เห็นบ่ บังซ้ายบังขวาไว้ครับผมนี่ เปิดทางหน้าให้มันเข้ามาครับนี่ เข้าได้ ทางหลังปิดไว้ครับผม นี่เห็นบ่ครับ นี่ครับ ทางหลังปิดไว้ทีนะครับ ไปครับผมพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ ค่ำเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวพ้อหมายเด็ดสิถ่ายเบิ่งอีกนะครับเด้อ คันเด็ด ที่เด็ดของเฮานะ <laughs> ที่เด็ดแบบว่านมื้อไว้ <laughs> ฮูบักใหญ่บ่ถืกครับมื้อเช้านี่ งึดคือกันครับผม ไป ไปพี่น้องลุ้นนำกัน คนล่าหนูครับ ไปหุ่น สิใส่นำทิวนี่แหละครับผม ไปครับ เบิ่งนำกันครับ ครับผมพี่น้อง มาพ้อหมายนี่ก็ว่ามันเด็ดเติบอยู่ครับผมนี่ ฮอยมันขุดกินนะครับนี่ พุ้น ฮอยเก่าฮอยใหม่ปนกันแหลกเอเล่ครับผม คนล่าหนูก็เลยสิวางกับไว้หม่องนี้ครับผมพี่น้อง นี่ครับ กวดไว้แล้วครับนี่ สิวางไว้นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับว่าสิถืกบ่นี่ เดี๋ยวสิหันหน้ากลับออกไปทางพี้นะครับเนาะ เดี๋ยวสร้างกับแล้วสิวางให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ วิธีการวางกับคนล่าหนูนะครับ ว่าเฮาเลือกหมายจั่งใด วางกับจั่งใดครับเนาะ เพื่อเฮาสิได้มั่นใจว่าเฮาสิได้ตัวมันนะครับเนาะ หมายแบบนี้ครับ ผมว่าก็โอเคเติบอยู่ครับผม นี่ครับ ฮอยขวดใหม่ๆมีครับผม ขี้ใหม่ๆ ขี้เก่ามีครับผม ฮอยมันออกมาทางนี้ครับ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ เห็นบ่ครับ ทางมันออกมา มันออกมาทางพุ้นครับ มาจากคูนาพุ้นครับผม เฮามาดักไว้แล้วสิไปดักใส่มุมพุ้น มุมตัวหนึ่งครับผม หลังหนึ่งครับผม มุมหั้นนะครับเด้อ ไป ลุ้นนำกันครับผม รอเบิ่งครับผม ครับผม พี่ๆเพื่อนครับ เรียบร้อยแล้วครับผม น้องๆมือใหม่นะครับผม นี่คือวิธีการวางกับของคนล่าหนูนะครับผม อุ้ย นี่ครับ เฮาวางให้มันแบบมั่นใจครับเนาะ นี่ครับ เห็นบ่ ทางซ้ายผมก็สิมีป่า นี่ครับ มีป่า เฮาก็ถอนหญ้ามาเฮ็ดเอาครับ นี่ เนาะ นี่ครับ ถอนหญ้ามาเฮ็ดเอาครับผม บังไว้ทางนี้บังป่า บังทางหลังเฮาอยู่ในป่าครับนี่ นี่ครับ หันเข้ากอหญ้าไว้ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่หันเข้ากอหญ้าไว้เลยครับผม ให้มันอยู่ในป่าไว้ครับ เปิดหน้ามันเข้ามาครับผม เพราะว่าทางมันมาทางพุ้นครับผม เห็นเนาะ พุ้นครับ พุ้น มาที่พุ้นครับผม พุ้นแล้วเฮาจะไปใส่ดักไว้พุ้น มุมพุ้น โต๊ะหลังหนึ่งนะครับเนาะ ไปครับพี่น้อง ลุ้นนำกันครับมื้อนี้ ขออนุญาตถ่ายพี่น้องเบิ่งแค่สองหลังนะครับผม คลิปเฮามันสิยาวนะครับเนาะ
พ่อพี่น้อง สวัสดียามมื้อเช้าครับ สวยๆแน่มื้อนี้ วันนี้มาแต่เช้าก็สวยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย 6 โมงครึ่งครับผมตอนนี้นะครับ 6 โมงเช้า 30 นาทีครับผม นะครับผม มื้อนี้มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยบ่แดดนะครับเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับว่านี่ กับที่ใส่ไว้ 20 หลังสิมีประสิทธิภาพปานใดครับมื้อนี้ <laughs> พลังสีฟ้าทำงานบ่เนาะครับมื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่งกันครับผม บ่เป็นการเสียเวลา สวยแล้ว ไปเลยครับผม ครับผมพี่น้องนี่ ตะเว็นสูงแล้ว ไปเบิ่งหลังแรกกันเลยครับผมพี่น้อง นะครับ สวยแล้ว เฮาสิเสียเวลาหลาย หลังแรกเฮาอยู่ไสครับผม โอ้ นี่ครับผม หลังแรกเฮา ฮะ เอาแล้วครับผมพี่น้อง มีแมวครับผม อื้อหือ อย่าหล่อแหล่วะ นี่ครับผม ตัวเป็นๆเลยครับผมนี่ เอ้ย อย่าหล่อแหล่ครับผม เดี๋ยว ขออนุญาตครับผมนี่ นี่ครับผม นี่ครับผม ขออนุญาตเก็บหนูนะครับเด้อ หนูยังบ่ตายครับผม เรียบร้อยครับ ตัวแรกแหกหมานเข้ามาแล้วครับผมเช้านี้ โอ้ บักโทนใหญ่ครับผม ต่อไปสิได้เอากรงมาใส่เด้อครับเนาะ ถ้ามันกัดขี้ไต้ผมครับ เห็นบ่ เจอขี้ไต้หวาน <laughs> ขี้ไต้หอม บ่แม่นขี้ไต้หวานครับ นำบักใหญ่เลย ไปครับพี่น้อง ตัวแรกเข้ามาแล้วครับผม หาเบิ่งตัวที่สองที่สามครับผม สิมีตัวบ่นะครับเนาะ ไปเบิ่งดูต่อไปครับ ลุ้นนำกันนะครับมื้อนี้ นี่มาแล้วตัวแรก ไปเบิ่งตัวที่สองเฮาสิมีบ่ครับตัวนี้ โอ้ย ซื่อๆอยู่ครับน้องหลังนี่ ฮอยขี้ขุดเอเล่เบิดครับผม โอ้ หลังที่สองฟาวครับผม ไปครับ หาลุ้นต่อไปครับผม ยาวๆนะครับ พุ้น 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 อยู่คูนแท้ครับ พุ้น ผมใส่คูนแท้ ไปเบิ่งครับผม สิเป็นมีตัวบ่ครับเนาะ ซื่อๆอยู่ครับพี่น้องหลังนี้ หลังที่สามเฮา <laughs> โอ้ บ่น่าพลาดนะครับ พลาดได้จังได๋วะ ไปครับพี่น้อง หลังต่อไปครับ วันนี้ถ่ายเป็นช็อตเด้อพี่น้องเด้อ หลังเล่นถือถ่ายเบิ่งนะครับ เพื่อมันสิบ่ให้มันยาวนะครับเนาะ เดี๋ยวมันสิยาวพวกเกินไปอีก พุ้นครับ ไปทางพุ้นครับ ยาวทิวไม้ครับ ทิวป่านะครับ ไป โอ้ ฮอดต้นไม้พุ้นครับผม ไปครับผมพี่น้อง ลุ้นนำกันครับผม พี่น้อง หลังนี้ฟาวครับผม โอ้ ลั่นฟาวอะ ลั่นก่อนบ่ บ่แม่นนะ ฟาวเสยพี่น้องเอ้ย โอ้ เสียดายเด้ ไปครับพี่น้อง ลุ้นนำกันต่อครับ ไปครับ ไปเบิ่งหลังนี้ครับ สิมีบ่พี่น้องนี่ ทางหน้าเฮานี่ครับผม นี่ครับ พี่น้องครับผม เอาแล้ว มึงอย่าหล่อแหล่วะ นี่ครับผม โอ้ ตัวงามเลยครับผม กำลังสิฟายแล้วครับผมนี่ นี่ครับ ผมวางไว้นี่สามแท่ง เห็นมันมาทางนี้ครับนี่ นี่ เห็นไหมครับ ท่านมา ผมวางไว้นี่เลยครับ ปั๊บเข้าไปนี่ โอ้โห ตัวที่สองมาแล้วครับผม บักโทนครับ บักโทน อื้อหือ เพิ่นน่ะ สุดยอดเลยครับผมพี่น้อง <laughs> ปวดครับ เว้ย สุดยอดเลยเพิ่นว่า ไปพี่น้อง หลังต่อไปครับผม ตัวที่สองเข้ามาแล้ว ไปเบิ่ง หาตัวที่สามครับบัดนี้ สิมีบ่ทางหน้าเฮานี่ครับ ตัวที่สาม ไปเบิ่งครับผม <laughs> ตัวที่สามพอนะ ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง หาตัวที่สาม ครับผมพี่น้อง เบิ่งหลังนี่มีบ่ตัว เอ้า พี่น้อง ผมเห็นลางๆแล้วครับผม เอ้า ตัวที่สามเข้ามาแล้วครับผมบัดนี้ อือหือ นี่ครับผม อย่าหล่อแหล่ตัว โอ้ย ข้าวโพดหวานครับผม นี่ เบิ่ง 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 พี่น้องเบิ่ง ข้าวโพดหวานครับนี่ นี่ครับ มีฮอยมากัดเสียกอย่างดี โอ้ย มันกัดเสียกให้เฮาพร้อมครับพี่น้องเบิ่งเด้อ <laughs> เสียกผมมันหอมปานนั้นบ่ <laughs> เอาไปกิน เบิ่งแน่พี่น้อง อื้อ ข้าวโพดหวานเรามาแล้วครับผม ตัวที่สาม นี่ครับผม ไปน้อง ตัวที่สามมาแล้ว ไปหาตัวที่สี่ต่อครับผม มีบ่ อ้าว ไก่คือตัวอะไรพี่น้องสิ ส่งมีห้าตัวนี่ ต้องมีแท้แล้วครับผมพี่น้อง ไปลุ้นนำกันครับผม พุ่น หลังพุ่น หลังพุ่น เบิ่งตัวที่สี่ครับผม ไปครับพี่น้อง ลุ้นนำกันครับผม ครับผม ไปลุ้นตัวที่สี่นำกันครับผม พี่น้อง เว้ย <coughs> มาครับผมพี่น้อง ลุ้นตัวที่สี่นำกัน เฮ้ย พี่น้อง เฮ้ย ตัวที่สี่มาแล้วครับผม นี่ ข้าวโพดหวานครับผม ผมว่าตัวหัวแตกบ่ ข้าวโพดหวานมึง นี่ครับ นี่ครับ ตัวงามเลยครับผม นี่ นี่ นี่ครับ ข้าวโพดหวานเขาเด้อครับนี่ นี่ เห็นไหมครับผม ปั๊บเข้าไปนี่ เฮ้ย ผมเห็นมันคุยนี่ครับ ผมเห็นฮูมันออกพี่ พี่น้องเห็นบ่ นี่ เห็นบ่ ทางมันออก นี่มันออกอยู่เด้อครับเด้อ นี่ครับ แล้วก็มันอยู่ในเขิบนี่ครับผม ผมวางไว้ทางหญ้านี่เลยครับพี่น้อง ตามคาดครับผมนี่ ผมวางไว้นี่พี่น้องเห็นบ่ ผมวางนี่ นี่ รีวิวพี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ครับนี่ ปั๊บเข้าไปครับ อย่าหล่อแหล่ตัว คนล่าหนูทีมหนุ่มทุ่งกุลาครับผมพี่น้อง <laughs> ฝากช่องคนล่าหนูด้วยนะครับผมพี่น้องเอ้ย เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ ก็คือยังกดติดตามนั่นแหละครับผมพี่น้อง นะครับผม เป็นกำลังใจคนล่าหนูด้วยนะครับเด้อนี่ ตัวที่สี่มาแล้วครับผม ว้าว คือตัวนี้ มื้อนี้ห้าตัวนี่ ต้องใส่ห้าตัวนี่เอาไว้ทางหลังครับมื้อนี้ พูดแล้ว <laughs> ขนาดเนี่ยคุยโลดเด้อคนล่าหนูนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปพี่น้องลุ้นกัน ตัวที่สี่ ตัวที่ห้าครับผม พู้นหมายไผแหว่นะผมครับทั้งหมด สิมีตัวที่ห้าบ่ครับผม ไปลุ้นกันครับผม
อันนี้แม่นหยังบัดนี้พี่น้อง ฮะ ตัวที่ 5 เฮาก็อีตัวใหญ่แต่พี่น้องบัดนี้ <laughs> ป๊าด พี่น้องเบิ่ง บักใหญ่ครับ ตัวที่ 5 เนี่ย โอ้ย เจ้าภาพมาครับผม นี่ครับผม เจ้าภาพมา จัดจักหน่อยนะเจ้าภาพ พุ้นน่ะ เอาฮอดกลางลำครับ ตัวที่ 5 เฮา ไปครับพี่น้อง ลุ้นตัวต่อไปครับ ตัวที่ 6 เฮาสิมีบ่เนาะ ไปเบิ่งนำกันครับผม โอ้ย โอ้ หลังนี้พี่น้อง หลุดครับผม กัดเชือกผมแหลกเละเลยนี่ นี่ พี่น้องเบิ่ง ผมใส่ไปทางนี้ครับนี่ หันหน้าไปพี้เนาะ เบิ่งพี่น้อง มันคือเป็นซี้วะ โอ้ มันกัดเชือกผมขาด หลุดเบิดเลยอะ มันคือฟ้าววะ เฮ้ย ตัวที่ 6 ฟ้าวครับพี่น้อง ไปหาต่อพุ้น อีกห้าหกหลังไปครับ ไปเบิ่งนำกันครับผม เบิ่งพี่น้อง เป็นตาเงือดบ่ นี่ครับ เนี่ย ฮูออกสำนะครับ มันบ่ออกครับ นี่ ฮอยออกมาอยู่ครับนี่ แต่วานฮูมันสิปิดก็เห็นฮอยออกฮอยเข้าครับ นี่ครับ กับเฮาอยู่นี่ครับผมพี่น้อง <laughs> โอ้ย ได้ขี้กองกึ่มอยู่ครับ บ่ติดครับพี่น้องเอ้ย เออ ให้มันได้จังซี่ ให้มันได้จังซี่ <laughs> กำลัง ป๊าด พี่น้องเงือดบ่ เพื่อ ขี้บักใหญ่เลยครับพี่น้องเห็นบ่ พุ้นน่ะ กองจะกึ่มครับนี่ ขี้มันเอามากัดหญ้าเล่นอยู่นี่ครับ ผมใส่ไป นี่ครับ ฮอยออกมาพี่น้องเอ้ย <laughs> เงือด เงือดเป็นตาสิแตกคือว่าหั่นตัว ไปครับพี่น้อง หลังต่อไปครับผม โอ้ย อันนี้ก็คือกันครับผม พี่น้องเบิ่งดู เบิ่งดู ฮอยแล่นเข้าแล่นออกครับผม ใส่ปากฮูเลยนี่ครับ นี่ครับ เนี่ย นี่ครับ เงือดบ่พี่น้องว่า เอ้ย เงือดหลาย <laughs> ไปครับผม กลับบ้านฟ้าวเหรอ ฮอยเที่ยวเขาจะออกจนเปลี่ยนเบิด ไป ไปลุ้นนำกันครับผม อีกเท่าไหร่ สามสี่หลังครับผม สิมีตัวที่ 6 บ่ครับ ไป โอ้ย เงือดหลายบัดนี้ หลังนี้มังเลย ที่เด็ดเฮา ที่เด็ดอีหลีพี่น้องเอ้ย กับหายพี่น้องเอ้ย นี่ครับ หลังผมรีวิวพี่น้องเบิ่งเมื่อวานเนี่ย เออ มีคนจองหลังนี้พร้อมเด้อครับ <laughs> ตายแน่ว่าซั่นเพิ่นว่า เบิ่งก่อน ดึงเข้าฮูตัวนี้พี่น้อง โอ้โห ตายอีหลีครับ โอ้ย แมงอิหยังมากัดมัน พี่ครับผม เรียบร้อยครับ นี่ ตายคาฮูเลยครับนี่ เพิ่นดึงเข้าฮูครับนี่ มันอย่าจื้อ มันอย่ารอแหล่ตัวคนล่าหนูนี่ โอ้ย กิ้งกือมากัดกินมันบ่ครับเนี่ย พี่น้องเบิ่ง เฮ้ย โอ้ย เป็นฮู โอ้ บักใหญ่เลยครับผม นี่ครับ ตายคอหลอตัวเพิ่นว่า หลังนี่ที่น้องจองครับผมนี่ นี่ครับ <laughs> เรียบร้อยครับ ตัวที่ 6 เข้ามาแล้วครับผม เอาผ่านแล้วตัวนี้ เกินห้าแล้วยังว่ามันเกินห้ายังว่า เหยื่อหายไปก้อนหนึ่งพี่น้องยังไม่เห็นเลย โอ้ ถืกใหม่ๆอยู่ครับ แข็งกระเดอยู่ ไปครับผมพี่น้อง ตัวที่ 6 เข้ามาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไปหาตัว 7 ที่ 8 9 ก็ต่อครับผม หนึ่ง สอง สาม ตัว สามหลังนี่ครับผม ไปครับพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ มาอีกแล้วพี่น้อง เจ้ารูป หมุนอีเล่เลยครับนี่ มันตายทำไมนี่ เสือน ขี้หนูยังเป็นหนูท้องขาวได้ครับผม <laughs> ไปพี่น้อง ลุ้นต่อไปครับผม มาตัวที่ 7 ก็ได้ หาตัวที่ 8 ที่ 9 ต่อครับผม เป็นจังไดเนาะ ไปครับผม ครับพี่น้อง ไปเบิ่งสองหลังสุดท้ายครับผม พี่น้องเอ้ย เพื่อนๆครับผม บัดเฮาจะได้ไปเช็คยอดกลับบ้านนะครับเนาะ ถืกบ่ถืกสิว่าจังได๋ สองหลังนี่ครับ เป็นตาถืกอยู่นะผมว่า โอ้ย ซื่อๆอยู่ผมว่าแล้ว ขี้ก้อนบักใหญ่ คือบ่มีโตมาถืกเนาะ นี่ครับเบิ่ง ขี้ใหม่ๆเลย เนี่ย คือบ่มีโตมาถืกเนาะพี่น้องว่า ไปไส เพราะขี้หนูท้องขาวบ่ใหญ่ปานนี้นะ <laughs> ไปครับพี่น้อง อีกหลังหนึ่ง นี่สองหลังสุดท้ายใส่ไว้ใกล้กันนะครับ โอ้ย ฟ้าวทั้งสองหลังเลยครับผม พุ้น เบิ่งดู ไป ไปพี่น้อง ไปเช็คยอดกลับบ้านครับผม ว่ากับเฮา 20 หลังนี่จักโตเนาะครับมื้อนี้ เป็นตาได้จ้ำแจ่วจ้ำป่นบ่ <laughs> ไปครับผม ครับผมพี่น้องครับผม เพื่อนๆพี่ๆครับผม เช้านี้เฮาก็มาสรุปผลงานของคนล่าหนูก่อนเนาะครับเนาะ ว่าได้จักโตนะครับเนาะ นี่ครับผม กับ 20 หลังนะครับผมนี่ กับซองปืนใหญ่นำครับผม กับ 20 หลังครับผมนี่ นี่ครับ เป็นจังไดเนาะครับเนาะ ห้าตัวงามๆครับพี่น้องมื้อนี้ อันนี้ตายคาฮูเลยครับเนี่ย ผู้ใดจองฮูไว้นะ ส่งรูปมาให้เบิ่งว่าตัวนี้ตายแท้เพิ่นว่าครับ เรียบร้อยนะครับเด้อนี่ ดึงเข้าฮูพร้อมครับนี่ นี่ครับ ตัวนี้ตัวแรกของเฮามื้อเช้านี่ ดิ้นพังๆพังๆอยู่ครับผม นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็เจ้าภาพครับ เจ้าภาพสองตัวพี่น้องเอ้ย ได้หนูใหญ่งามๆห้าตัวครับผม ไซส์งามๆนะครับ ไซส์เนี่ย 7-8 ขีด 6 ขีดนะครับผม สุดยอดครับผม <laughs> ในมื้อนี้ก็ฝากช่องคนล่าหนูนำเด้อครับพี่น้องเอ้ย ก่อนเบิ่งคลิปยังหยังกะหรือว่าเบิ่งแล้วกะอย่าลืมกดติดตามให้เป็นกำลังใจคนล่าหนูนำเด้อครับพี่น้อง กดติดตามกันถืกอกถืกใจกะกดแชร์ไปให้พี่น้องได้เบิ่งครับเนาะไปให้หมู่ให้เพื่อนได้เบิ่งนะครับเนาะ แจกกันเบิ่งคลิปคนล่าหนูครับผมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับเด้อ พี่น้องครับผมเพื่อสิได้ เบิ่งคลิปใหม่ๆคนล่าหนูนะครับเนาะ คนล่าหนูก็จะพยายามลงให้ ได้มื้อละคลิปแล้วครับผม จะหน่อยช่วงหนูเบิด หน้าหาหนูนี่ต้องขอโทษขออภัยหลาย <laughs> ก็สิฝากคลิปทางน้ำนำเด้อครับพี่น้องเอ้ย ทางน้ำก็สิใส่เบ็ดสั่งเบ็ดไปแล้วครับ200หลังจากบ้านมาอยู่ น้องว่ากำลังสิส่งมามื้อนี้แหละครับผมโอเคครับ สวัสดีคนล่าหนูลาพี่แล้วน้องนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม หมายหน้าว่ามื้อแลงว่าคนล่าหนูสิไปทางไหนเนาะหรือว่าผู้พันสิมาแจมได้บ่มื้อแลงนี่ นะครับ รอติดตามรับชมนะครับเด้อพี่น้องฝากติดตามนะครับผมกำลังใจคนล่าหนูนะครับเนาะ ครับผมสวัสดีลากันเลยครับผม สวัสดีครับ